วันนี้แอนชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหมึกกล้วยต้มกะทิยอดมะขามอ่อนเมนูพื้นบ้านร่อยๆกันค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าทำไม่ยากร่อยแบบครบรสฟินๆกันยกบ้านแน่นอนค่ะหวานแล้วก็ไปทำกันเลย เริ่มด้วยนำตะไคร้มาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ หั่นตะไคร้เสร็จแล้วก็มาหั่นหัวข่ากัน ให้เพื่อนๆเลือกหัวข่าที่ไม่แก่หรือว่าอ่อนจนเกินไปนะคะ หั่นหัวข่าเสร็จแล้วก็มาเด็ดพริกกัน เด็ดพริกเสร็จแล้วก็มาตำเครื่องกันค่ะ เครื่องก็จะมีพริกไทยดำตำพริกไทยดำให้แหลกเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมแล้วก็หอมแดงตำกระเทียมกับหอมแดงจนแหลกแล้วก็ตามด้วยกะปิลงไป แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกครั้งค่ะตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาบุบพริกกันค่ะ พริกสดนี่ก็บุบแค่พอแตกเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบพร้อมแล้วก็ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปมันก็ตามด้วยเครื่องที่เราตำไว้ลงไปได้เลย คนเครื่องให้ละลายเข้ากันกับกะทิเลยค่ะ ก็ตามด้วยตะไคร้กับข่าที่เราหั่นไว้ปิดฝารอเดือด พอเดือดก็ตามด้วยหมึกกล้วยลงไปได้เลยค่ะ วันนี้จัดหมึกกล้วยแบบแน่นๆหม้อเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตามด้วยยอดมะขามอ่อนลงไปได้เลย ยอดมะขามสดๆอ่อนๆน่าทานมากๆ แล้วก็คนให้เข้ากันดี จากนั้นก็มาปรุงรสกัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสลงไป แอนก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ถ้ายอดมะขามไม่ค่อยเปรี้ยวก็สามารถปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำมะขามได้ค่ะพอทุกอย่างเริ่มสุกดีแอนก็จะปิดท้ายด้วยพริกขี้หนูตำลงไป แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดลงไปค่ะ เมนูหมึกกล้วยต้มกะทิยอดมะขามอ่อนก็เสร็จแล้วค่ะ เครื่องแน่นๆเข้มข้นน่าร่อยมากๆ รสชาติของเมนูนี้ก็จะต้องมีความเข้มข้นถึงมันของกะทิ ตามด้วยรสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม ร่อยๆกันแบบยกสดเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ มาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ